อือหือ
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตอนนี้เป็นแหลกอะไรนะ P90 ไปแล้วขึ้นลงไปมาโคตรโหด
มีคนมาเหรอ
สวย ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JamEmYz วันนี้ลุงก็มีวิธีการแต่งปืนจะเรียกว่าวิธีก็ไม่ได้เป็นแนวทางการแต่งปืนของปืน AUG แล้วกันนะครับปืนนี้นะครับถ้ายิงโดนเต็มๆเนี่ย2ชุดคือ down เลยเดี๋ยวเราไปดูของแต่งปืนกันเลยแล้วกันว่าใส่อะไรบ้างตัวแรกครับ muzzle ใส่เป็นเอเจนซี่นะครับตัวสุดท้ายเก็บเสียงนะฮะแล้วก็ damage ระยะไกลตัวต่อไปตัวที่2 Barrel เป็นตัวที่4ไทเทเนียมตัวนี้จะเพิ่ม fire rate ให้มากที่สุดนะครับตัวแรกก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่ากับตัว17นิ้วเพราะว่าไทเทเนียมมันจะไวสุดแล้ว ชิ้นต่อไปเป็น optic ครับ scope เนี่ยลุงอยากบอกว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยแต่ของลุงคือใช้เป็นคูณ3นะครับผมลองไปใช้คูณ2มาแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไร มันมองไม่เห็นตัวของลุงอะสายตาไม่ดีไงมันมองไม่ค่อยเห็นตัวเลยต้องใช้เป็นคูณ3แทนแต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ red dot แล้วยิงระยะไกลได้มองเห็นระยะไกลชัดก็ใช้ red dot ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ชิ้นต่อไป ammunition ครับผม ใช้เป็น45นัดนะครับ Fast Mag ก็คือ ตอนแรกที่ลุงแต่งครั้งแรกลุงไปใช้ตัว54นัดเพราะว่าดูนะครับ ไอ้พวกค่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถดูได้เลยเห็นปะมันเหมือนกันเป๊ะ แต่จริงๆแล้วคือถ้าเวลาเอาไปใช้อ่ะไอ้ตัว54นัดอ่ะเวลาเรายก scope อ่ะโคตรช้าเลยแบบหนืดเลยอ่ะ แล้วลองมาเปลี่ยนใช้45นัดคือเจ๋งกว่าเยอะยก scope ได้ไวกว่าเดิมไวกว่ามากแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะฮะ ชิ้นสุดท้าย Under Barrel ครับ Under Barrel ลุงใช้เป็น Fire Agent มันอ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันตัวที่5เพิ่มการควบคุมแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้นะฮะโอเคแนวทางการแต่งปืน AUG ของ Cold War ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดถ้าอยากดูลุง live stream ก็เข้ามาได้ที่ YouTube นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ลุงก็ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสวัสดีครับ คลิปยังไม่จบนะ
มีคนรออยู่บนหัว
มันเข้าห้องใน ดาวหนึ่ง
สวย เพื่อนมันน่าจะซ้อนแล้วล่ะ ในบ้าน
เฮ้ยหลังยิง
ดาว ดาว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 บนรถดาวมีสองตัวหนีไปแล้ว ก่อแตก ดาว
หน้าผมหน้าผม ก่อแตก กระสุนหมด
มีอีกตี้ยิงผมมา
สวัสดีครับสวัสดีครับตู้สวัสดีครับบอยสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงนั่งอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ก่อแตกแล้ว อีกตัวหนึ่ง
มีคนยิงผมมาไกลๆอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่อีกตัวหนึ่ง
ดาว จากไหนอะ
นู่นเลยไกลๆ
โอ้ผมไปชุบไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงต้นไม้ผมดาวให้ละแต่เหลืออีกตัวหนึ่งอะ ดาว
My God, Claymore him, and he's.
สวย เมื่อกี้มีกี่กล่องอะคุณเจมส์
สอง
โอ้มีเจ้าถิ่นแน่นอน
น่าจะไอตี้เมื่อกี้เนี่ย รอมันมาก็ได้
มาแน่นอนผมว่านะ
ไอ้ผม มาแล้ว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 เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ลงแล้วตัวหนึ่ง
ให้มันนั่งเก็บกัน ดาวหนึ่ง มาแล้วอีกตัว โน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 
ตัวไหน
นี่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  รอมันโล่งๆ เกาะแตก โอ้ขาดนัดเดียวติดต้นไม้เฉย
อยู่ข้างใน
โดนตัน ผมก็โดนแฟด
มีอีกตัวมีอีกตัว
เกาะแตก
พอ เฮ้ยเดี๋ยวแอร์ให้ลง
ก็ มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ตัวเดียวตัวเดียวตัวสุดท้ายสวย
ตายตาย นี่ไงดีนะเราไม่ไปตรงนั้นก่อน แอร์ไตไม่คุณเจมส์มีไหม
ผม UAV มา ให้แอร์นะเดี๋ยวผมเอาแอร์ให้อีกทีนึง
นะฮะ
แอร์ไปละ ออกหลังบ้านออกหลังบ้าน
ยังอยู่ชั้นบนอยู่เลย
ก่อแตกชั้นบน
Kan dah kena.
บ้าเอ้ยแล้วตังค์ไม่พอตังค์คุณเจมมีกี่บาท
มีเยอะครับ5,000
สวย นี่เลยเต็มตี้อยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่ไงในรถในรถอยู่ในรถ
อ๋อหาตั้งนานว่าอยู่ไหน
ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขานู่นละเห็นปะอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยข้างข้างมา อยู่ล่างเนิน มันต้องเข้าวง
แอร์ไตมา
ไม่กล้าอยู่เลยอะกลัวโดน
ใช่ใช่ ก่อแตก เหมือนวิ่งเนินล่างแล้วล่ะไปขวา ให้ผมเลยว่าผมมีกล่องก่อด้วยว่ะโดนแล้ว
เอ้า
อุ้ย
โห ยิงแล้ว เฮ้ยโอ้โหหลายทางมากบ้านหน้าก็ยิง
Lah dia.
เจรอดปะ
รอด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 ผมปั๊มเกาะอยู่ บ้านนั้นตายยัง บ้านผมมาร์กอะ
บ้านนี้ยังบ้านนี้ยัง
อยู่ในบ้าน ชั้นสอง ออกแล้วมั้งหรือเปล่า
ไม่มั่นใจน่าจะออกไปแล้ว ผมเก็บโหลดแป๊บ
โอเค
เราจะเข้าสักอันไหม
บนตึกล็อกไหม
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
ผมอยู่มุมนี้เองผมอยู่มุมนี้เองก็อยู่คนละมุมอะ4 ทีม 8 คนโอ้ทีมละ2เลย วงคุณเจมส์ด้วยเอ้ยในบ้าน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 หน้าคุณเจมส์เลย บ้านคุณเจมส์
ดาวหนึ่ง
สวย มีอันเนี้ยเนี่ยคุณเจมส์เก็บไป เก็บไปไอ้ทองทองเนี่ยไอ้เหรียญอะไรเนี่ย
ออกเปริกออกเปริก โดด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 ทั้งบนโดด โดดลงมาแล้วตัวหนึ่งบนหัวบนหัวผม
อยู่ข้างบน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว
สวย
บนหลังคาดาว
เหลือไอ้บนหลังคาตัวเดียวน่าจะมีเซลล์
โดนระเบิดผมมีเซลล์ มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
โดนไหม
โดนโดนโดน
แต่มันขึ้นไม่ได้อะ มีคนชิดกำแพงข้างนอกตัวหนึ่ง เฮียแม่งไปไม่ได้ โอ้ยก็จะตายแล้วจะตายแล้วตัวเนี้ย ตัวเดียวเพื่อนมันดาว โอ้คุณเจมแบกนี่ว่า15ตัวสวยงาม16
ในที่สุด
เดี๋ยวนะ 2,900ผมนี่มันไปยิงอะไรเนี่ยยิงนกเหรอ